สมาชิกของบริษัท Happy MPM ตัวใหม่กันนะครับ ให้เรามาที่ MPM Connect โดยเข้าผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า myhmpm dot com ตรงนี้นะครับ ระบบจะพาท่านเข้าสู่หน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก สิ่งที่ท่านทำคือใส่ username นะฮะ แล้วก็ password ของท่านนะครับ ที่ท่านได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกไว้ แล้วกดปุ่มล็อกอินนะครับเพียงเท่านี้ครับทำรายการเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้เรายอมรับเงื่อนไขในการเป็นสมาชิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าอะไรก็อ่านเงื่อนไขอะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เรากดยอมรับเงื่อนไขกดตกลงในการล็อกอินครั้งแรกของเรานะครับ แล้วก็เขาจะแจ้งครับให้เราอัปโหลดเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าเป็นบัตรประชาชนและสำเนาบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อที่จะได้รักษาสิทธิประโยชน์ของเราให้ครบถ้วนนั่นเอง แล้วก็ถ้าเข้ารหัสผ่านครั้งแรกเนี่ยเขาจะแนะนำให้เราเองเนี่ยเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ ถ้าใครต้องการเปลี่ยนก็สามารถคลิกเข้าไปเปลี่ยนได้เลย เงื่อนไขนโยบายความเป็นส่วนตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เรากดยอมรับนะเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเข้าใช้สู่ระบบครั้งแรกนะครับ วันนี้ครับเมื่อเราเข้าระบบแล้วเนี่ยเราต้องการข้อมูลด้านไหนเราสามารถดูได้เลย ซึ่งหน้านี้นะครับเป็นการเข้าด้วยคอมพิวเตอร์เนาะเราสามารถเข้าด้วยมือถือก็ได้นะครับ เราสามารถมาอัปเดตรูปภาพของเราตรงนี้ได้นะครับเพื่อจะได้มีโปรไฟล์สวยๆ เราสามารถสั่งซื้อสินค้าโดยตะกร้าสีแดงตรงนี้ซึ่งเด่นชัดอยู่แล้วนะครับ เราต้องการซื้อสินค้าอะไรสามารถเข้าไปเลือกผลิตภัณฑ์ของบริษัท Happy ได้นะครับ โดยการเลือกบวกตัวเลขลงไปเท่านี้ครับ สินค้าก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าสินค้าละนะครับ เราก็กดปุ่มรูปตะกร้าสินค้าแล้วก็กดในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้านะครับ กรอกรหัสสมาชิกเข้าไปนะครับ ประเภทบิลที่ต้องการบิลปกติหรือบิลโฮนะครับ ถ้าเราซื้อกับตัวเองก็เลือกบิลปกติได้เลยนะครับ เลือกช่องทางการชำระเงิน จะผ่อนชำระไหมบริษัทมีการผ่อนชำระให้ขั้นต่ำ สามพัน บาทด้วยนะครับ มี credit card นะครับ คิว อาร์ Payment นะครับ หรือ e-credit นะสำหรับคนที่ใช้แอปธนาคารก็เลือก คิว อาร์ Payment แล้วก็เลือกเราใช้บริษัทจัดส่งไหมนะครับ หรือรับที่สาขานะครับ ถ้าจะส่งให้เราเลือกจัดส่งครับ แล้วก็กรอกที่อยู่ของเราให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อก็เป็นการสั่งซื้อที่เสร็จสิ้น และบริษัทก็จะส่งสินค้าให้เราถึงบ้านเลยนะครับ นี่ก็คือสั่งซื้อง่ายๆเข้ามาเข้าสู่ระบบและการสั่งซื้อสินค้า ในการเป็นสมาชิกของบริษัท Happy MPM เรายังได้สิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการสะสมคะแนนนะเพื่อการท่องเที่ยวเห็นไหมครับ มันจะมีเรื่องบุ๊กการท่องเที่ยวนะโดยโดยคะแนนนี้เกิดจากอะไรเกิดจากเราเนี่ยครับไปบอกเพื่อนๆของเราเนี่ยโอเคมาลงทะเบียนเป็นสมาชิกและมีการซื้อสินค้าเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย คะแนนขึ้นไปนะครับ หรือประมาณ สอง กระปุกนะครับตัว pollitiin ก็จะสะสมคะแนนให้เราทำให้เรามีคะแนนนะครับ ที พี นะฮะในการสะสมนะในการที่เขาไปเขาเรียกอะไรไปแลกท่องเที่ยวได้เนี่ย ที พี คือตรงนี้ Travel Point ที่มีรูปโลกเห็นไหมครับอ่าในส่วนนี้แล้วก็ถ้าเรามีครบกำหนดที่เขาเปิดโปรโมชั่นในการท่องเที่ยวนะครับ เราก็สามารถเอาตัวนี้ไปแลกท่องเที่ยวได้ หรือเราเองต้องการแลกเป็นเงินสดกลับมาก็ได้เช่นกันนะครับ นะในทุกๆการซื้อสินค้าบริษัท Happy จะมีการสะสมคะแนนให้กับเราตัวเราเองเพื่อขึ้นคุณสมบัตินะฮะในตำแหน่งต่างๆนะฮะตอนนี้เราลงทะเบียนใหม่ก็จะเป็นเป็นสมาชิกเฉยๆนะครับและถ้าเราซื้อครบห้าร้อยคะแนนนะครับเห็นไหมมีภารกิจอยู่เห็นไหมฮะให้เราวิ่งไปเลยปุ๊บซื้อสินค้าสองกระปุกขึ้นไปเราจะขึ้นตำแหน่ง leader เมื่อขึ้นตำแหน่ง leader อันแรกเนี่ยฮะคุณสมบัติของเราเราจะเริ่มครับเริ่มอะไรไหมครับเริ่มรับรายได้ไม่ว่าเป็นคะแนนปันผลคะแนนสะสมแต้มต่างๆให้เริ่มบริโภคสินค้ากับตัวเองและสะสมนี่คือสิทธิประโยชน์ครับเวลาเราไปบอกคนอื่นนะครับคนอื่นมาลงทะเบียนผ่านลิงก์ของเราโดยการแชร์ลิงก์ง่ายมากๆในการแชร์ลิงก์ให้คนอื่นมาร่วมธุรกิจให้เรากดตรงนี้ครับแบ่งปันให้เพื่อนกดนี่ครับแล้วก็ใส่รหัสของเราเข้าไปนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเพียงเท่านี้ครับแล้วตรวจสอบครับก็จะเป็นชื่อของเรานะครับเราสามารถใส่ ไลน์ ไอ ดี ของเราเข้าไปได้แล้วกดเลือกซ้ายขวาตรงนี้ก็คือคนเขาจะไปไว้ในโครงสร้างของนะครับผังธุรกิจของเรานะจะด้านซ้ายด้านขวาเราเลือกได้แล้วสมมติกดด้านขวาครับเพียงแค่นี้ครับแชร์ไป Facebook แชร์ไป ไลน์ แชร์ไป Instagram TikTok ได้หมดเลยหรือง่ายๆเรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้อ่านะครับเอาลิงก์เนี้ยครับส่งให้กับเพื่อนของเราให้กับเขาในการลงทะเบียนสมาชิกเพื่อนเองก็ได้เจอบริษัทได้ดูข้อมูลธุรกิจโอ้บริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม เป็นยังไงมาโอเคเขาดูแล้วโอเคชอบมากจะสมัครเป็นนักธุรกิจ Happy MPM ก็กดตรงนี้เห็นไหมครับเขาแค่กรอกชื่อและเลขบัตรประชาชนกด นะยอมรับเงื่อนไขสมัครธุรกิจเพียงเท่านี้เราก็ได้เพื่อนเองสามารถเป็นสมาชิกกับเราแล้วและเขาสามารถสั่งซื้อสินค้าได้แบบเดียวกับเราเลยง่ายไหมครับไม่ได้ยากเลยนะเงื่อนไขสำคัญครับการที่จะทำแบบนี้ได้ท่านเองจำเป็นจะต้องมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่า credit register นะครับในการลงทะเบียนคือตรงนี้นะฮะอ่าเราจะส่งลิงก์ให้เพื่อนได้เนี่ยท่านต้องมี credit register ตัวนี้ได้มาจากตรงไหนได้มาจากก็โดยที่เราสามารถสั่งซื้อ credit register กับทางบริษัทได้นะครับตรงนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อหนึ่ง credit register อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับซึ่งชุดนี้เวลาเราสมัครให้ใครเนี่ยนะครับเราเก็บค่าสมัครจากเพื่อนเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วให้เขาลงทะเบียนตรงนั้นนะครับเราจะส่งชุดให้เขาไปโดยเก็บค่าสมัครครั้งเดียวครั้งแรกตลอดชีวิตเขาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเป็นการใช้ระบบนะที่ง่ายมากๆของบริษัท Happy MPM ในขั้นพื้นฐานก่อนเดี๋ยวเรามาเจาะลึกอื่นๆให้เราได้รู้และสิทธิประโยชน์มากมายกับการทำธุรกิจกับบริษัท Happy MPM หรือการซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท Happy MPM ได้อย่างสบายใจ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ